นี่แก แกอยากรวยปะ ก็ต้องอยากดิถามได้ อ่ะ ดูนี่ ฉันได้เลขเด็ดมาจากแม่น้ำสอง งวดนี้นะ มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ รวยแน่นอนแก
ไม่เอาอ่ะ ฉันเก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่า
เฮ้ย แกนี่มันโง่จริงๆ มีเลขเด็ดมาประเคนให้ไม่รู้จักซื้อ คอยดูนะ วันที่ 16 เนี้ย ฉันจะเป็นเศรษฐี ฉันจะซื้อบ้าน ฉันจะออกรถป้ายแดงอ๋อคิดแล้วมีความสุข
นี่ ตั้งแต่แกเป็นเพื่อนฉันมา แกพูดแบบนี้กี่งวดละ
แต่งวดเนี้ย ฉันมั่นใจว่าออกแน่นอน ไม่เชื่อก็คอยดู
โอเค ฉันจะคอยดู ว่าเชื่อแม่แน่หรือเจ็บ
วันที่ 16 เนี้ย ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเพื่อนนะ เรียกฉันว่าเจได้เลย
งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก 111 111 ฟังอีกครั้งนะคะ อีโง่ 111 111 ตูด เป็นไงคะเจ๊ ได้ไหมรถป้ายแดงอะ
แก ฉันขอยืมตังค์ซื้อมาม่าหน่อยได้ไหมอะเงินเดือนฉันไม่เหลือสักบาทเลยอะ
เป็นไงล่ะแก ฉันเตือนแล้วแกไม่เคยฟัง เชื่อแม่แน่หรือเจ็บ สรุปมีแต่เจ็บกับเจ็บ